หนูเห็นในจมูกเป็ด หูดังเป็ดไหมค่ะ
ตัวไหน
80
37เนี่ยมัน 37เนี่ย62
จะไปได้สมาชิกใหม่
ลูกสาว
จะไปคัดแยก
อีนั่นแห้งขนาดกูมึงอีกน้ำบ่อาบคูณสองพี่น้องแหล่ใส่กันแหล่ใส่กันเนาะ
คือมันเป็นภาพที่ผมจ้างงานน้องไปที่วัดที่บ้านก็เป็นราคาซอยนี่แหละ เราแค่มีความรู้สึกว่า น้องก็ไปไกลเนาะ จนหอดมือนี้ก็ผ่านไป แล้วก็ผมขับรถ กับพี่ๆกับทีมงานออกไปทานข้าว ประมาณบ่าย 3หลังจากที่ผมดูตอนเที่ยงนะครับ ประมาณบ่าย 3ทีนี้บอเสือก็ต้องเสือ น้องอุ๋งอิง add มาเป็นเพื่อน เอ้าเฮ้ยเพิ่งเปิดดูรูปเมื่อตอนเที่ยงนี่เอง ผมรับแอปปุ๊บ
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพ้อกันเหมือนเดิมมื้อนี้นะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อวานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในการที่บอสโจพร้อมครอบครัวเนาะบ่ว่าสิเป็นครอบครัวอีหลาอุ๋งอิ๋งได้มาทำพิธีการบวงสรวงนะฮะภาพยนตร์หอบฝันนี่แหละพี่น้องเป็นสิริมงคลในการดำเนินการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเรื่องราวสุดซึ้งมหัศจรรย์ของน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับแฟน FC อาจจะบ่ทันได้เห็นมุมที่ไม่มีใครรู้มาก่อนนะครับในเรื่องราวนี้จากน้องเด็กบ้านๆตัวน้อยๆจนมาโด่งดังในทุกวันนี้นะครับเรื่องราวในโหมดภาพยนตร์ของอุ๋งอิ๋งจะตื่นเต้นเซอร์ไพรส์คาดไม่ถึงสุดๆจากบ้านหลังน้อยๆจนมีบ้านหลังใหญ่มีรถมีลามีเงินเก็บเงินฝากเนาะพี่น้องประสบการณ์จากหนังคายอ้อผมก็คิดว่าบอสโจนี่สร้างภาพยนตร์หอบฝันนี่อย่างนี้มีคุณภาพแน่นอนเนาะพี่น้องผู้กำกับก็บ่แม่นคนอื่นคนไกลหรอกครับก็คือบอสโจเองเลยกับแบงค์ทองทุ่งนะครับร่วมกันในการกำกับภาพยนตร์ในเรื่องนี้นะครับเรื่องราวสิซาบซึ้งดราม่าหรือเป็นแรงดลบันดาลใจให้เด็กสู้ชีวิตได้แค่ไหนอีกบ่นานแฟนๆได้รับชมแน่นอนพี่น้อง179 บาทแค่นั้นในกลุ่มปิดเนาะสิพาพี่น้องมาเอาโชคกับเลขธูปเมื่อวานนี้พี่น้องกับเลขผลไม้เนาะแล้วก็อีลาเห็นเลขในหูดังเป็ดพะนะสิเป็นตัวใดมาฟังพี่น้องมาเบิ่งชนครับ
หนูเห็นในจมูกเป็ด หูดังเป็ดไหมค่ะ
ตัวไหน
80
เป็นไหน
80
ในหูดังเป็ดเด้
ในหูดังเป็ด
เออ
อาจสามารถทะลุ
เป็ดมีหูดังกับหูน้อยๆหนึ่งเด้อค่ะ
เห็นในหูดังเป็ด
เห็นในหูดังไปอีกใส่กล่องบ่นี่
80
ไปนี่
ใส่
จนเหี่ยวพุ่นล่ะ37นี่มัน37เนี่ย62
เอาระวังแม่กับลูกผู้ใดสิตรงข้อกันพี่น้องห้ามซุยกันแล้วกันคืองวดว่า <laughs> นะฮะเอาให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะครับเมื่อวานทางพอกันใช่กับน้องวันใหม่เนาะก็ไปฮอดไปถึงงานแล้วครับที่สระบุรีพี่น้องไปขึ้นกับเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะนักร้องรับเชิญก็ว่าได้ก็ไปกันหลายคนอยู่ได้ครับวงสาวน้อยก็มีพระเอกออฟสุรพลนางเอกออมแอมนางเอกสุสายใยแล้วก็น้องวันใหม่นี่แหละครับ4คนด้วยกันนะครับไปรับเชิญบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี่พี่น้องคนอายะเต็มสังกะสีพี่น้องเอ้ อ้ยสะอ่อนหลายนะฮะก็บ่น่าเชื่อนะฮะน้องวันใหม่อนันตยานี่ล่ะพี่น้องเพิ่นไปแจ้งเกิดบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อคืนนี่พี่น้องโชว์เดียวครั้งแรกก็ว่าได้พี่น้องอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาก็สิออกไปคู่กันกับน้องหญิงหญิงเนาะแต่ว่ามาเมื่อคืนเพิ่นโชว์เดียวเลยพี่น้องตีบหน้าเวทีล้นหลามเลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นถ่ายรูปบ่ว่าสิเป็นได้มาไล่หน้าเวทีนะฮะสุดยอดอีหลีเมื่อคืนนี่พี่น้องเห็นแล้วก็สะอ่อนนำผู้จัดเมื่อคืนนี่เนาะน้องวันใหม่อนันตยาก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทัศนคติวิสัยทัศน์ก้าวไกลอีหลีพี่น้องเด็กน้อยผู้นี้จับตามองให้ดีนะครับเป็นเด็กน้อยที่สดใสร่าเริงบ่ผิดบ่พลานผู้ใดบ่ให้ร้ายผู้ใดนะครับสัมพันธไมตรีที่ดีกับพ่อกับแม่กับเพื่อนฝูงพี่กับน้องเบิดทุกคนก็ว่าได้พี่น้องอีหล่าบ่ถือตัวอีนางอันนี้เว้าเล่นเว้าหยอกเว้าหัวได้เบิดพ่อใหญ่กรรชัยมักหลายพี่น้องสัวเด้ออีหล่าจังใดก็น้องหญิงปูทางไว้แล้วพ่อใหญ่กรรชัยก็อยู่ก็ส่งก็สนับสนุนเนาะเมื่อคืนเราก็นำถ่ายคลิปเอาว่าซั่นพี่น้องสรุปแล้วในนิวกีน้ำกันนี่น้องวันใหม่มีโอกาสสูงที่สุดกูมูก็ว่าได้แม่นบ่พี่น้องหนึ่งละพ่อใหญ่กรรชัยเราไทยประจำเด้อีหล่าของอิงก็ฮักน้องวันใหม่เด้บัดนี้คือน้องคือนุ่งเจ้าของนี่เด้บาดนี่ได้เปรียบพี่น้องมีโอกาสแล้วอีหล่าต้องพยายามฝึกฝนร้องให้มันเยอะๆนะฮะประเภทฟ้อนนี่บ่ต้องห่วงเพราะว่าอีหล่าเคยอยู่วงโป่งล่างมาแล้วพี่น้องก็สิมีเป็นห่วงแต่การร้องเพลงนี่ล่ะให้ฝึกฝนหลายๆนะครับให้ฉะฉานเปล่งเสียงออกมาให้ชัดเจนคือน้องหญิงนี่เอาพี่หญิงเป็นตัวอย่างนะครับเห็นแบบนี้แล้วก็โอ้อบอุ่นเนาะพี่น้องเพื่อในการต้อนรับอีหลาวันใหม่นี่โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเมื่อคืนนี่บ่ผิดหวังก็ว่าได้นะฮะที่พ่อโจคัดเลือกตัวมานะฮะหมู่เพิ่นก็มีผู้นึงเด้พี่น้องอยู่วงสาวน้อยลำเพิ่นโชว์กับน้องหมิวชนทิชาน่ะเนาะไปฮอดไปถึงเมื่อวานพ่อกรรชัยกับพาลูกพาเต้าไล่สดพี่น้องโอ้ได้เงินหลายตัวละมาเบิ่งบรรยากาศนั่นจักหน่อยพี่น้องเชิญครับ
หนูเท่า
พระธิดาไปค่ะอันนี้เป็นคุณท้าวพวงมณีค่ะ
อะไรนะส้นเท้าเหรอ
เท้าค่ะซอยอายุก็15 บาท รีบรีบรีบอ่ะรีบก็15 บาท
แต่ว่าเดี๋ยวพ่อจะให้ตังค์อยู่นะ ซื้อมีดโกนหนวดหน่อย
วงเล็บ
ขนสัตว์ลายขนสัตว์ ลายขนสัตว์
ใส่ถุงน่องนะ
เออ
เป็นจีหอยแห้งเราหลายมือนี่มันไม่ได้ด่าข่อยเนาะ
กูได้คืนฮอดมึงกูถามนี่ แต่กูได้ยังไงกับพ่อดาพ่อท่อนดาแล้ว แต่ว่าวันใหม่พ่อขออย่างหนึ่งนะ ไปบ้านใหม่นะ ขอกินต้มไก่กับย่างไก่นะ
ต้มย่างไก่เหรอ
แต่พวงมณีจะกินอะไร
ต้มปลา
ต้มปลาทำไมล่ะ
นั่งปึก
นั่งโง่เหรอ
จะเป็นสมาชิกใหม่จะไปคัดแยก
อีนั่นแห้งขนาดกูมึงอีกรอเมื่อมือหน้าพ่ออาบนี่
มันอยู่ใส่ล่ะอีหน่อย มาที่แรกมันมาสิล่ะหนูมีพี่ออมแอมเป็นไอดอล
เออ
มีพี่ออมแอมเป็นไอดอลแต่ไหนมาคือพี่ออมแอมเอา
ไอ้ถ่ายคู่กันหน้าพ่ออาบคูณสองพี่น้อง แหล่ใส่กันเนาะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์อีหลีพี่น้อง รามินต้นแก้ว นักร้องเนาะล่ะเราก็เป็นนักแต่งเพลงนำพี่น้องเรามีร้านอาหารของเราร้านบักหมาน้อยพะนะ เราได้โพสต์ไว้พี่น้องแล้วว่าน้องอุ๋งอิ๋งก่อนมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เคยไปขอร้องเพลงในร้านเหล้านี่ล่ะพี่น้องมันเป็นร้านขายเหล้าขายยาเนาะเราก็เลยถามอายุน้องบัดว่าอายุ16 ปีเราก็เกรงว่ามันสิบ่ถือระเบียบทางกฎหมายเพิ่นเนาะเพิ่นบังคับให้18 ปีขึ้นไปแม่นบ่ล่ะเพิ่นเลยบ่กล้ารับแต่ว่าในใจเราก็อยากรับอยู่ดอกแต่อีกมื้อนึงต่อมาน่ะน้องได้มานั่งคุกเข่า แล้วก็ไหว้แต่งเพลงเขียนเพลงให้หนูแน่พะนะทางรามินก็ได้บอกว่าทุกอย่างมีวันเวลาของมันว่าซั่นอ้ายสิเขียนให้อยู่ให้ฮอดเวลานั้นก่อนว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องจากนั้นก็หายหน้าหายตากันไปก็จนว่าน้องอิงเนี่ยมาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำให้รามินนี่ตกใจก็ว่าได้พี่น้องขนลุกเลยว่าเอาไปดีใจนำน้องนะฮะเมื่อวานนี่น้องอุ๋งอิ๋งได้ขอเป็นเพื่อนทางเฟซเนาะคิดฮอดคำอ้ายเว้าเลยจ้าว่าซั่นหนูมาฮอดมื้อนี้ก็เพราะคนข้างหลังที่คอย support หนูตลอดขอบพระคุณที่คอย support หนูมาเด้อจ้าอ้ายรามินต้นแก้วพะนะนี่อีหลาโพสต์ไปเรื่องมันแปลกก็เพราะว่าเราได้ค้นลบภาพเก่าๆเนาะเมื่อวานนี่ก่อนสิมาเจอคอมเมนต์อีหลาค้นหาแล้วเราก็มาเห็นภาพนี่แหละของอีหลาคิดแล้วเราก็ออกไปกินข้าวบ่าย 3ว่าซั่นน้องอิงทักมาหาเราเป็นตาหน่ายบ่พี่น้องคอมเมนต์มาหาเรามันเป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์บ่แม่นเรื่องบังเอิญนี่พี่น้องน้องอิงสิมีเรื่องมหัศจรรย์แปลกๆจังซี่อยู่ตลอดนะครับสิพาพี่น้องมาฟังอ้ายรามินเว้าแล้วก็เสียมลาพาจากพี่น้องในคลิปนี้เลยพี่น้องคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ
ลบรูปต่างๆที่บ่จำเป็นหรือว่ารูปซ้อนรูปที่มันคือกันคล้ายกันก็ลบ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 ไปเรื่อยๆจนไปฮอดภาพนี่ภาพนี้แหละคือมันเป็นภาพที่ผมจ้างงานน้องไปที่วัดที่บ้านก็เป็นราคาซอยนี่แหละเพราะว่ามันเป็นงานเล็กๆประมาณตอนเที่ยงนะเที่ยงกว่าๆก็ไม่ได้คิดอะไรก็แค่ว่าเราแค่มีความรู้สึกว่าน้องก็ไปไกลเนาะจนฮอดมื้อนี้ก็ผ่านไปแล้วก็ผมขับรถกับพี่ๆกับทีมงานออกไปทานข้าวประมาณบ่าย 3หลังจากที่ผมดูตอนเที่ยงนะครับประมาณบ่าย 3ทีนี้บ่เชื่อก็ต้องเชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง add มาเป็นเพื่อนเอ้าเฮ้ยเพิ่งเปิดดูรูปเมื่อตอนเที่ยงนี่เองผมรับ add ปุ๊บน้องแชทมาว่าขอบคุณที่รับ add นะครับนะคะผมก็เลยส่งข้อความแชทกลับไปหนูเฟซจริงบ่นี่เราเฟซเก่าไปใส่เฟซเก่าเขาบ่ได้ค่ะอ้ายนู่นนั่นได้คุยกันสักพักหนึ่งผมก็เลยว่าอ้ายงงอ้ายกำลังเปิดพ้อรูปนี่เนี่ยเมื่อตอนเที่ยงก็เลยส่งให้น้องดู ยินดีนำเด้อยินดีนำก็เลยคิดถึงเรื่องเก่าๆย้อนกลับไปกับความพยายามของเด็กคนนี้พี่น้องเชื่อบ่ครับว่าน้องเคยมาส่งข้อความมาตอนผมเปิดร้านบักหมาน้อยอยู่ศรีสะเกษอ้ายรับนักร้องแม่นบ่คะเห็นโพสต์นู่นนี่นั่นน้องส่งมาเราก็เลยถามอายุหนูอายุเท่าไหร่น้องบอกว่า16ปีอุ้ยหนูหล่าเอ้ยบ่ทันฮอด18เลยถามว่าอยากรับบ่ก็อยากรับแหละแต่ว่าอายุไม่ถึงเราความเสี่ยงเรามันสูงเพราะว่าเราเป็นร้านเหมือนเปิดเป็นอิเล็กโทรนก็นั่งจิบเหล้าจิบเบียร์ได้จังซี่นะครับเป็นร้านแบบเชิงร้านอาหารกึ่งร้านเหล้าก็เลยไม่กล้ารับน้องอุ้ยหล่าอ้ายบ่ทันได้รับเด้ออายุยังส่ำนี้ก็ผ่านไปไม่ใช่ไม่ได้ทางหักกันเราก็ผ่านไปจนกระทั่งมื้อนึงนักร้องแทนเนาะมีคนเอาน้องมาเข้าร้านแล้วก็ได้ฟังได้เห็นความสามารถน้องแหละก็โอ้เด็กน้อยผู้นี้บ่ธรรมดาเสียงบ่ธรรมดาถือว่าดีเลยล่ะจนน้องก็มาเข้าร้านผมหลายครั้งหลายรอบจนสนิทจนได้ จ้างงานบอกไงคือว่าได้ป้อนงานให้น้องเวลามีงาน ต่างๆในศรีสะเกษอะไรอย่างก็ได้ป้อนงานให้น้องว่า มางาน จนมีงานหนึ่งที่ไปเจอกันภาพนั้นก็ยังติดตาอยู่ครับ น้องมานั่งพับเพียบเรานั่งอยู่บนเก้าอี้แหละมานั่งพับเพียบแล้วยกมือ พนมมือไหว้อ่ะ อ้าย เขียนเพลงให้หนูนะจ้าหนูขอเพลงนะจ้าเพื่อมีโอกาสวาสนาดังคือเขาสตันกับความกล้าความพยายามที่เขากล้าขอความพยายามที่เขากล้าพูด ความพยายามที่เขากล้าแสดงออกหนู การเขียนเพลงของอ้ายอ่ะ อ้ายบ่เป็นมืออาชีพอ้ายเขียนเพลงตาม feel ตามอารมณ์แล้วแต่สิคิดออกหรือว่าสิคิดได้หรือแต่สิเขียนได้ มันบอกบ่ได้ว่ามันสิมายามใด เอาจังซี่เด้อล่ะ ผมก็บอกน้องไปว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมัน หอดเวลามันจะมาเองมัน เหมือนถ้าหนูอยากได้เพลงจากอ้าย คันถึงเวลาของมันอีหลีเดี๋ยวหนูก็จะได้เอง มันมีเวลาของมันอยู่เพราะฉะนั้นสู้ๆ พยายามต่อนะ เป็นกำลังใจให้เด้อหลังจากวันนั้น ไม่กี่เดือน ศิลปิน หรือว่า หมอลำน้อยของเพชรบ้านแพงได้ขึ้นเวทีเพชรบ้านแพงผมนี่สตันขนลุกเลยก็แสดงความยินดีอยู่ห่างๆ แต่วันนี้ดีใจนะดีใจที่หนูทักมาดีใจที่หนูแอดมาแล้วก็ดีใจที่หนูยังคิดถึงผู้ชายคนนี้ ดังๆปังๆแบบนี้ ตลอดปีตลอดไปเด้อเป็นที่ฮักของพี่ๆน้องๆ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตลอดไปนะครับ